โยก็ไอโยแม่ง <laughs> โทษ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  ขออภัยครับขออภัย โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ เราก็จะมาสุ่มไอดี12 ชั่วโมง 10 ไอดีนะ กับแบบanime fighter แล้วกัน สุ่ม 10 ไอดีก็ไม่12 ชั่วโมงก็ <coughs> พูดมากกว่าเริ่มดีกว่าโอเคได้ครับได้ครับพี่ โอเคสุ่มไอดี12 ชั่วโมง เรามาดูไอดีแรกดีกว่าไอดีแรกก็ไอดีผมเองนะ เนี่ยไอดีผมเอง รักอยู่ที่12นะบวกมา100อ่ะ เรามาดูกันแล้วว่า แพ้ลิ้นเป็นเฮีย เอาเป็นว่าไอดีผมจะเกลือไหม ตึ๊บ อ้าว <laughs> อ้าวทำไมมันล็อตแรกล็อกสอง ล็อก โล่งเลยมึงเอ้ย โล่งอยากไม่เอ้ยบัฟลุงเอ้ยดีว่ะแต่กูไม่ใช้แล้วอ่ะ โหไม่ดีแล้ว โอ้โห โอ้โหดัตชนี่ไหมกูสักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอพี่ ดัตชนี่ ดัตชนี่ ไอ้แม่งโล่ง โอ้โหผมว่าไอดีผมเกลือแน่เลยวันนี้ ชัดเลย เฮ้ยดิโอ้โหดาร์กวันไม่เอาดาร์กวัน เฮ้ยดัตชนี่นี่ไงจบละ มันจบแล้วครับมันจบแล้ว ได้ดัตชนี่ ดัตชนี่ตัวเดียวคุ้มแล้ว ดัตชนี่กับ ดาร์กอะไรไม่รู้ดาร์กวัน แต่ไม่ต้องได้ดัตมาแล้วพอแล้ว ยอมแล้ว <laughs> ได้ดัตมาแล้วนะครับผมไอดีผมว่าไม่แจ้งแน่ไม่แจ้งไม่แจ้ง โอเคไปดูถัดไปกันเลยดีกว่า ตึ๊บ ไอดีนี้ก็ รักอยู่ที่ 7.5 นะไอดีน้องคนนี้ก็ บวกมาที่33เองเหรอ33นะไปดูดีกว่าว่าจะเกลือไหม ปึ๊บ อ้าวเฮ้ยทำไมมันอยู่ตรงนี้วะนี่ต้องเลื่อนขึ้นก่อน ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ เกลือป่ะเกลือแน่เลย เฮ้ยไว้บัฟไททันดีอยู่นะบัฟไททันเอาไปคราฟได้เลยตัวดีตัวดี ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ อันนี้ของเขาแล้วไม่ใช่ละไอ้ข้างล่างนี่ไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ของเขา ก็ เหมือนเขาจะจ้าง14 ชั่วโมงนะ12 ชั่วโมงแรก ก็เกลือไปนะครับก็เกลือไป โอเคไปดูดีถัดไปดีกว่า อันนี้ก็นี่ด่านสุดท้ายนะด่านสุดท้ายใช้8ใช้700ทีเองเหรอวะ12 ชั่วโมง700ทีเองนะผมนึกว่าจะเป็นคิว ต้องมา FK สุ่มละ มา57ตัว จะเกลือไหมวะปุ๊บ <laughs> ล็อตแรกก็โล่งแล้วอ่ะโอ้โห ไม่อยากลุ้นเท่าไหร่เลย เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนิดเดียว โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ยโล่ง โล่งโอ้ อันนี้นี่แตก เฮ้ยมันเกลือยังวะ อันนี้นี่แบบเกลือแบบไม่มีอะไรหยุดกั้นแบบ เฮ้ยปั๊บรถถังเลยนะเว้ย สุดยอดอ่ะ โอ้โหเกลือไปนะครับอดีแรกไอดี3อดีนี้เกลือไป โอ้น้อง เขาจ้างมาเยอะมากเลย เขาเกลือได้ไงวะเนี่ย มาดูอดีที่4ดีกว่า อดีนี้ก็ด่าน SLO นะครับผมก็เป็นนมจานนินจาป่ะวะไม่ช่างแม่งแล้วกัน ก็ลักอยู่ที่ 5.5 นะครับก็บวกมา10 19วะ19ปุ๊บ เอา ล็อตแรกโล่งมาดูล็อต2ล็อต2ก็ ล็อต3โล่ง กวดเกลือ ไอ้เหี้ยเกลือ13มันดีติดเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมกูเกลือยังวะ13มันดีติดแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ใช่13 3มันดี ไอ้เหี้ยเกลือมาดูอดีที่เท่าไหร่วะอดีที่5นะ5ป่ะ5แหละ ลักอยู่ที่7นะครับก็ บวกมาที่เท่าไหร่วะ29นะครับก็มาดูว่าไอดีนี้จะเกลือไหม เปิดดิ ปึ๊บ ล็อตแรก <coughs> เหี้ย ล็อตแรกล็อต2ก็เกลือไปนะครับล็อต3เกลือ ล็อต4เกลือ ล็อต5เกลือล็อต6เกลือล็อต7
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ยเกลือเฮ้ยมันทำไมวันนี้มันเกลืออย่างวะ ไอ้เหี้ย4 ID ติดเลยนะ เฮ้ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไม่เคยเกลือหนักขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย ID ที่6ดีกว่า โอ้โห ID นี้กูว่าเกลืออีกแน่เลยชิบหายแล้วไงมึง วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยทำไมมันเกลือจังเลย ปุ๊บอ๋อยังไม่ได้จะดูโค้ดไอ้บ้าปุ๊บลืมบอกบวกมาที่7นะครับลักอยู่ที่5นะ ปุ๊บ เกลือนั่น เฮ้ยมันเกลือบ่อยอย่างวะ ไอ้บ้าเกียร์ดีติดแล้วเนี่ย5 6 ID ติดแล้วโอ้โห ไอ้5 ID ติดโอ้โหแม่งโคตรเกลือเลย เกลือ5 ID ติด มีใครให้เกลือมากกว่านี้ไหม ดูดีถัดไปดีกว่าดีที่7โอ้โห บวกมา11ลัก 4.5 กูว่าเกลืออีกแน่นอน เกลือป่ะ ไอ้เหี้ยเกลือแน่ปุ๊บโอ้โห นั่นไง โล่ง เกลือ6 ID ติดไอ้เกลือเกิน โอ้โห ไอดีที่7อย่าบอกนะเกลือทุกไอดีเลยอะยกเว้นไอดีกูนะ ไอดีที่7ปุ๊บ บวกมา30ยังไม่ลุ้น โอ้โหแม่งเกลือเกลือแบบเกลือชิบหายเลยอะ ปุ๊บ โอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วลืมบอก ลักอยู่ที่8นะครับบอกมาก็ประมาณ30นะถ้าจำไม่ผิดปุ๊บ ล็อตแรกเกลือ ล็อต2เกลือ ล็อต3เกลือเอ้ยนี่ไงได้จันโจเชนี่ จันโจเชนี่เอ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ได้จันโจเชนี่มาโอ้โห เกลือมากเลยวันนี้แต่ก็ยังได้อยู่ดิน โอ้โหเกียร์ดีติดว่า1 2 3 4 5 6 6 ID 6 ID นี่เกลือหมดเลย โอ้โหมาดู ตึ๊บ ไอดีนี้ก็พอดีตังน้องเขาหมดพอดีนะแบบ หมดพอดีแบบพอดีเลย มาดูดีกว่าว่า67ลักอยู่ที่ 10.5 ปุ๊บ อย่าเกลือได้ไหมขอร้อง อย่าเกลือ เอ้ย Dark One ไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วได้ Dark One มา ได้ Dark One มาไม่เกลือมั้งไม่เกลือแหละ นี่ไงได้ดัตชานี่เฮ้ยเดี๋ยวบัฟ ดัตทองเหรอเอ้ยตัวโคตรดีเลยนะอย่าลืมมาครับด้วยนะครับ แล้วก็เอ้ย Dark One 2ดัตชานี่1 Dark One 2เอ้ยไอดีนี้คุ้มไม่เจ๊งแล้วไม่เจ๊งแล้วคุ้มแล้ว ไอดีแบบคุ้มจัด แต่ก็ แต่ดีส่วนใหญ่ก็เจ๊งไม่เยอะดีสุดท้าย ไอดีสุดท้ายความหวังหมู่บ้าน ปีศาจแตงโมไอ้เหี้ยจะบอกว่าจะแตงโมปะเอาเป็นว่ามันคือแตงโมแล้วกันไอ้ปีศาจแตงโม มันโคตรน่าเกลียดเลยไอ้สัส มันดูว่าปีศาจแตงโมนั้นจะกู้ศักดิ์ศรีให้เราได้หรือเปล่า72เลยนะเว้ยให้ลืมบอก ปีศาจแตงโมลักอยู่ที่10นะครับก็ บอกมาที่72มั้งถ้าจำไม่ผิด กดไปเลย โล่ง โล่งแล้วก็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 โล่ง ไอ้เหี้ยเกลือวันนี้แม่งโคตรเกลือ โอ้โห เกลือแบบไม่มีอะไรกั้น โอ้วันนี้เกลืออย่างวะเฮ้ยเกลือแบบเกลือชิบหายเลยสัตว์ ไอ้ แม่งเกลือเกิน บรรลัยแม่แล้วไงก็ เกลือ มันเกลืออย่างวะวันนี้ เอาสำหรับใครที่อยากได้ของเกลือๆก็ อย่าลืมทักเพจโซฟันนี่มาด้วยนะ ไอ้เกลือชิบหายเลยแค่นี้ครับ อย่าลืมครับอย่าลืมสำหรับคนที่อยากได้ของเกลือๆอย่าลืมทักโซฟันนี่มา